สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปุ๊กก็จะมาแนะนำวิธีการ set up จักรสำหรับงาน ฟรีโมชั่น โดยคลิปนี้ปุ๊กก็จะทำแยกอะค่ะ ออกเป็นเดี่ยวๆเลย เพื่อที่จะได้นำไปใช้กับงาน ฟรีโมชั่น ได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น ตีนผี ฟรีโมชั่น นะคะของ Bernina หรือ bernette มันก็จะมีหลากหลายมาก วิธีการ set up จักรเราก็จะใช้วิธีการเดียวกันทั้งหมด ถ้าใครที่ใช้ตีนผีเบอร์ เก้า เบอร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า เบอร์ สี่สิบสาม ในงาน ฟรีโมชั่น หรือจะเป็นชุดตีนผีสำหรับ Rural Work ที่เป็นเบอร์ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม อะไรแบบนี้ค่ะ Echo Quilting Clip หรือจะเป็นตัว Insert Couching ค่ะ ก็จะใช้วิธีการ set up จักรแบบนี้เหมือนกัน ก่อนที่เราจะทำการ ฟรีโมชั่น นะคะ ปุ๊กก็จะแนะนำว่าให้เราทำการปัดฝุ่นทำความสะอาดหยอดน้ำมันให้เรียบร้อยก่อน รวมถึงการเปลี่ยนเข็มเล่มใหม่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำงาน ฟรีโมชั่น ตัวอุปกรณ์ที่จะต้องมีเลยสำหรับงาน ฟรีโมชั่น ในคลิปนี้นะคะ ปุ๊กก็จะเป็นตัวแผ่นเพจสำหรับเย็บเส้นตรงโดยเฉพาะกะโหลกสำหรับ ฟรีโมชั่น หรือปักผ้า ตีนผีสำหรับ ฟรีโมชั่น ตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งในคลิปนี้ปุ๊กจะเลือกเป็นตีนผี ฟรีโมชั่น เบอร์ เก้า นะคะ เพราะว่ามันเป็น basic ในการฝึก ฟรีโมชั่น ใช้ตัวนี้ก่อนจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ใส่กะโหลกสำหรับ ฟรีโมชั่น เข้ากับตัวจักร เปลี่ยนแผ่นเพจสำหรับเย็บเส้นตรงโดยเฉพาะ ลดฟันจักร หลังจากที่ลดฟันจักรแล้วนะคะ ให้เช็คดูที่ตัวหน้าจอของจักรค่ะ ว่ามันขึ้นเป็นตัวสีเหลืองๆแบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นนะคะ แปลว่าฟันจักรของเรายังไม่ได้ทำการลด ส่วนรุ่นไหนที่เป็นแมนนวลไม่ได้มีหน้าจอบอกอะค่ะ ลองดูที่ด้านข้างตรงตำแหน่งลดฟันจักรว่ามันบุ๋มลึกไป หรือเปล่า ถ้าไม่บุ๋มแล้วลึกลงไปอะค่ะ ให้เราทำการกดอีกรอบจากรุ่นไหนของ Bernina นะคะ ที่สามารถใส่ที่ดันเข่าได้ค่ะ ปุ๊กแนะนำว่าตอนที่เรา ฟรีโมชั่น ค่ะ ให้ใส่ที่ดันเข่าเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยในการยกตีนผีขึ้นลง เวลาที่เรา ฟรีโมชั่น งานชิ้นใหญ่ค่ะ เราจะไม่มีมือเอาไว้กดปุ่มยกตีนผีขึ้นลง หรือ ยกตีนผีขึ้นลงแบบ manual ถ้าเรามีที่ดันเข่าอะค่ะ มันจะง่ายในการทำงาน ฟรีโมชั่น มากขึ้นทำคำสั่งทุกๆครั้งที่เราหยุดเย็บเข็มปักลงบนผ้า สำหรับจักรรุ่นไหนที่เป็นหน้าจอสีทัชสกรีนค่ะ สามารถกดตรงปุ่มเดียวนะคะ กับตัวที่ปุ๊กกดได้เลย ถ้าไม่ใช่หน้าจอสีทัชสกรีนนะคะ ก็ลองสอบถามกับพนักงานก็ได้ค่ะว่าของเราต้องใช้เป็นคำสั่งฟังก์ชันไหน หรือสัญลักษณ์แบบไหน ปรับแรงกดทับให้พอดีกับตัวใยที่เราจะใช้หลักๆเลยนะคะ ถ้าความหนาของใยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะลดลงมานะคะ ให้เหลือประมาณ สิบ หรือ ศูนย์ ถ้าท่านไหนไม่มั่นใจค่ะ ลองปรับไว้ที่ ศูนย์ ก่อนก็ได้ แล้วก็ ตัวแรงกดทับตัวนี้เราจะต้อง test ให้เหมาะกับตัวเรา เพราะความถนัดของแต่ละท่านจะไม่เท่ากัน ใส่ตีนผีสำหรับ free motion นะคะ ติดไปกับตัวเครื่องให้เรียบร้อย ในกรณีที่เราใช้จักร Bernina รุ่นใหม่ๆอะค่ะ ที่เป็นหน้าจอสี touch screen บางรุ่นจะต้องทำการบอกในเรื่องของการใช้ตีนผี บอกในเรื่องของการใช้แผ่นเพจให้ถูกต้องก่อน ถึงจะทำการ free motion ได้ ส่วนรุ่นไหนที่บอกไม่ได้นะคะ เราก็สามารถ ทำ free motion ได้เลย หลักๆเลยค่ะ เราก็จะทำการบอกตีนผี free motion ที่เราใช้อยู่ ตัวนี้เป็นเบอร์เก้าคำสั่งจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ในรูปของตีนผี ตัวถัดมาที่เราจะต้องบอกก็คือบอกเครื่องว่าเราใช้เป็นแผ่นเพจอะไรอยู่ ปุ๊กแนะนำไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าเราใช้เป็นเพจเส้นตรงหรือเพจ cut เราก็เลือกไปได้เลย เช็คความถูกต้องอีกทีนึง ตีนผีเบอร์เก้าแรงกดทับปรับเรียบร้อย ใช้เป็นแผ่นเพจศูนย์มิลหรือ cut ลดฟันจักรเรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของความถี่ห่างค่ะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราใช้งาน ความตึงด้ายก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับด้ายบนแล้วก็ด้ายล่างที่เราใช้ ตรงนี้ลองทำก่อนเราก็ค่อยๆปรับ ให้มันเข้ากับตัวชิ้นงานของเรา เพราะบางครั้งเราใช้ความหนาของผ้าของใยที่ไม่เท่ากันอาจจะไม่ได้ปรับแบบนี้เป๊ะ ยังไงก็แล้วแต่ลองทำดูก่อน คำแนะนำสำหรับการ free motion นะคะ ก็คือเราจะต้องฝึกแล้วก็ทำบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชินในการใช้อุปกรณ์ทั้งหมด และความเข้าใจในการดูความตึงได้สำหรับท่านไหนที่ใช้เป็นแบรนด์จักรของ Bernette อยู่นะคะ แล้วก็สงสัยว่าตัวจักรของเราเวลาจะทำ free motion ต้องปรับยังไง สามารถสอบถามเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลย ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง YouTube BERNINA Thailand ด้วยค่ะ